เอาโย่สวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะก็สวัสดีเอ้ยไม่ใช่ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนหา ซ่อนหา หาอีกนานเลยวะไปเข้าไปเล่นเกมเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟนะ เดี๋ยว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 ห้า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 ตัวนะ ไอ้ห้าตัวหรือหกตัวไม่รู้ช่างช่างแม่มัน ช่างแม่มันได้กี่โลช่างสามโลนะสามโลไม่ต้องมาถามนะ ไอ้สอง พี่ขี้เกียจบอกแล้วนะ คนแอบขอคนแอบนะเธอ เยี่ยมทำดีมีรางวัล ให้ผมคนแอบคนเดียว ผมได้เป็นอะไรวะ ถังดับเพลิงหรือเปล่า หนังนี่ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck ติดเตี้ยแล้ววะ เฮ้ยผมรู้แล้ว นี่อย่างเรียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา แต่ว่าเธอเขาเดินมา ไอ้ซ่องน้อยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เข้าไปกันก่อน เดี๋ยวผมจะทำภารกิจลับ ลับหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยมีคนมา ไว้เฉียดขวแล้ว เสื้อเราหน่อยสองพี่เฉียดโดนเจอแล้วนะ โอ้ทำดีมีรางวัล เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าแอบในนั้นน่ะดีแล้วตอนแรกผมจะมาแอบในเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ในห้องเนี้ย แบบมันเจอทั้งสองฝั่งไงพอเดินมา แต่แต่แต่เฮ้ยอะไรวะนั่นอะ วิ่งเจออย่างเงี้ย เออ ถึงไปก็เจอทำไม่ได้ หยับมาก่อน เพื่อความเนียน โอ้ยเจอเหลือเหลือเหลือแปดคนแล้ว เร็วหนาเร็วศาสตร์เร็วศาสตร์ เดี๋ยวต้องมาดูตรงนี้ใครวะ เนียนเนาะเนียนเนาะ แล้วก็คนนี้ด้วย โอ้โหไม่มีใครเห็น โอ้โหตายแล้ว เนี่ยผมว่าตรงตรงเนี้ยเนียน ถ้าตั้งตรงตรงนั้นเนียน อ่าผมเนียนเสร็จแล้วทุยเนียนตรง เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน ฮ่าต้องรอสามนาทีแล้วนะสอง อ๋อ มันเป็นโค้งอย่างนี้เหรอ นี่แหละ อย่างนี้เหรอเนี่ย เจอคนสังเกตอะ ฟึ๊บฟึ๊บปึ้งไม่เห็นแต่ทุกคนแบบมอง ฟึ๊บ ปี๊ด อย่างเงี้ยเออ นี่คือเครื่องปริ้นอันหนึ่ง โอ้เก้าอี้นี่ไม่มีใครเห็นอีก โอ้หนังสือนี่อย่างเนียน อย่างเนียนเลยบอกไว้เลยอย่างเนียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา นานแล้วนี่นานแล้ว ทู what the fuck อะไรวะเพิ่งมาเจอตอนนี้ โฆษณาอีกโอ้ อะไรวะ มาเจอตอนเวลาจะหมดโอ้อะไรวะ อะไรของสองวะ เอ้าทำดีมีรางวัลทุยดีตรงไหน อยากเป็นคนแอบหน่อยสองพี่อยากเป็นคนแอบ เดี๋ยวต้องจำก่อนต้องจำก่อน บินรอบๆเผื่อได้รอบเพื่อได้ครอบ ไอ้นี่ที่ผมหาไม่เจออันนี้มันอยู่ที่โซนนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจำไว้ก่อน มีหนึ่งสองสาม โอเคได้ละ เมื่อกี้มันมีสองอันหรือเปล่า โอ้เชิต เฮ้ยไอ้สองเอ้ย เฮ้ยผมจำได้เมื่อกี้เอง ว่ามันไม่มีนะเมื่อกี้ เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้ แอบตรงนั้นคิดว่าเนียนละสอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  อยู่ไหนวะ นี่ผมจำได้ ไม่มีตะกร้า ไอ้นี่ด้วย อันนี้มีอยู่แล้ว ฮะ มีนี่ด้วย ไม่มีนี่ด้วย เฮ้ยไม่ทักจะเห็นนะเนี่ยอยู่ในว่าซอง อุ้ยตายไม่ได้แล้ว พอแล้วไหม โอ้ยมีอยู่ในห้องนี้ นี่วะ โอ้ไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ โอ้ อยู่ในห้องนี้เลยสอง ฮึฮึ อ๋อ อย่างเนี้ยไม่เห็นไหม ผมว่ามันน่าจะเนียนแล้วแหละ โอเค รอต้องการทำการรอ โอ้โห อันนี้อย่างเนียน เนียนเฮียอะไรล่ะ อย่างเนียนสมเสียนเหมือนเรียนมา เฮ้ย อยากเข้ามาห้องนี้ดิ ผมเสียวนะสองพี่เสียวนะ ฮอตอิสนี่ห้องนี้เยอะ ห้องนี้เยอะชิบหาย เนี่ยห้องเนี้ยเยอะชิบหายเลย เยอะโอ้ย ไม่มีใครเห็นด้วยเตานี้ โอ้เจริญพรแล้ว เก้าอี้นี้ด้วยโอ้ตายแล้ว นูนูนู อย่าบอกนะมึงไม่เห็น เดี๋ยวไก่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ โอ้ฉลาดกันหมดเลย ฉลาดกันหมดเลยเชื่อไหม เขาฉลาดกันทั้งหมดเลย อย่าตีนะสอง เออไปเลย ดิพี่ระวังแพ้ล่ะ วิบินเล่นดีกว่าตายไม่เป็นไร ตายแล้วไปตายแล้วเกิดใหม่เถอะ โอ้ย ทำเซียน เป็นหนูคานแป๊บปุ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 ๊บ ปุ๊บสิบนาทีละสอง เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวข้างบนนี้ห้าห้าสิบวิแล้วเดี๋ยวผมมาเจอกันนะ ไม่ไม่อยากให้มันนานไง ก็ตอนนี้ห้าสิบวินาทีแล้วฮะ ยังไม่มีใครเจอผมเลย ต้องทำเซียนเหมือนเรียนมาห้องเนี้ยผมเจอง่ายๆเลย แต่ไม่มีใครเจอเลยอะ เฮ้ย คิดเฮ้อ บางคนอ่ะวันนี้ก็เขาจะไปสอบโอเน็ตกันนะผมอยู่ป ห้า ผมเลยไม่ได้สอบ ใครอยากถามอะไรเดี๋ยวผมจะทำไปเปิดทำถามคำถาม คิว แอนด์ เอ ดีกว่า ปุ๊บนี่บินข้ามรั้วชนกำแพงแตกชนกำแพงก่อนนะคะมาต่อ โอ้นะแล้วโว้ยไม่ใช่เจอเหมือนตาเมื่อกี้อีกนะ มันไม่เจอหรอก ไม่เจอหรอกสองเอ๋ย พี่นะแล้วแหละ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆให้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ